NEVLAND
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็อยู่กับ NEVONE นะครับแล้วก็กำลังจะไปทำอะไรครับน้องตะวัน
กำลังจะไปอัดเสียงเพลงสองครับ
สวัสดีครับ
ใครอัดคนแรกอะ
สกุชชี่ครับทุกคนอาจจะเป็นพี่พร้อม
ตอนนี้เรายังยังต้องอยู่ในช่วงสุ่มดวงครับ
โยชิเธอไปไหนมา
มีข่าวร้ายเกิดขึ้นคือเสียงยังไม่มา แล้วเราร้องเราฮุกแรก
หรือเราเข้าไปทีละท่อน
ใครเสียงต่ำสุดครับ เสียงต่ำและชัดสุดครับ งั้นร้องท่อนนี้นะครับ เออ
You my baby baby oh อะฮะ
ใช่ครับ แต่เป็นแบบกระซิบ
ได้ครับ
เฮ้ย คนแรกเลยพร้อม
ผมชิลอยู่ละ
รองเท้าสวยจัง
You my baby baby oh You my baby baby oh คือแบบว่า ได้ครับได้ครับ อยากให้แบบเพิ่มเท่กว่านี้หรือว่าแบบ คือแบบว่า ไม่ได้จะขอ เป็นแฟนคนอย่างฉันได้ไหมเธอ
เหมือนนะ
ได้ครับ ไม่ต้องเจอกับเขาหรือว่าใครที่ไหนแค่ทำตัวง่ายๆเหมือนที่เธอทำทุกวัน เธอเป็นเธอแบบนี้ ฉันเลยได้เป็นฉัน เป็นตัวเองให้กันฉันว่ามันมากพอ เธอช่วยทำแค่นี้ยังไม่ดูได้ไหมทำให้โลกสดใสนี่คือสิ่งที่รอ รู้ป่ะเพื่อนคนนี้มีเรื่องนึงจะขอ เป็นแฟนคนอย่างฉันได้ไหมเธอ
ทำดีเนาะ เป็นไงบ้างครับ พร้อมร้องเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ไม่ต้องเจอกับเขาหรือว่าใครที่ไหนแค่ทำตัวง่ายๆเหมือนที่เธอทำทุกวัน ก็เขานั้น hot ก็เขานั้น hot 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 yes alright ใครเจอก็ love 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 เขาแทบทุกราย
เนื้อเพลงเนื้อเพลงพูดถึงเรื่องอะไรอะ
ซอไรยืดกว่านี้
Alright ก็เขานั้น hot
วินดี้ทุกคนน่ารักมากครับ
hot hot yes alright
ตอนนี้เราเป็น hot ใช่ไหมอยากให้
ก็เลยแบบ
hot
อยากให้คนดูนะครับทุกคนน่ารักมากแล้วเราก็
ก็เขานั้น hot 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 yes alright
ไหวครับทุกคน ตอนเป็นหวัดมาสามวันแล้วครับแล้วตอนนี้ก็เสียงขึ้นจมูกมากแล้วตอนก็เป็นน้ำมูก แต่ไม่เป็นไรครับเราสู้
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
งงๆแต่ก็ได้อยู่ครับ
เป็นไงบ้างครับไหนคุยกับกล้องนี้
Yes
ก่อน
เขาแทบทุกราย
งงเลย เดี๋ยวเลย
อีกทีไหม
อ่ะใส่ความรู้สึกหน่อยครับ
ครับผม
ก็เขาน่ะ hot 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 yes alright
รู้ว่าเธอหวั่นไหว ที่เขามาคุยกับฉัน เห็นเธอมีอาการ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจ ก็เขาน่ะ hot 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 yes so right ใครเจอก็ love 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 เขาแทบทุกราย เขาแทบทุกรายเขานะ
ก็เขาน่ะ หรือไง
ไม่ไม่สั้นนะไม่สั้น
หรือไง
หัวแบนหรือเปล่าหัวแบนหรือเปล่า
ใช่
เขาน่ะ hot ก็เขาน่ะ
อันอันแรกหัวแบนมาก
แต่ฉันแต่ฉันต้องรักเขาหลงเขาด้วยหรือไง หรือไง แต่ฉันต้องรักเขาหลงเขาด้วยหรือไง บอกเลยที่ฉันไม่เหมือนใครๆก็ใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่ง เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมจะต้องแข่ง แล้วทำไมจะต้องแบ่ง เจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ เธอไม่เคยแพ้เขาหรือใคร ไม่ว่าใครจะเล่นใหญ่ ไม่ว่าใครจะคิดไง เหตุผลข้อเดียวสุดท้ายฉันชอบเธอ
เนื้ออยู่ข้างในใช่ไหม
พี่สองพักได้ด้วยเหรอ
พี่โยเมื่อกี้พี่แทนอ่ะ เขาแบบพูดถึงพี่โยไม่ดีเลยปะ
พูดว่าอะไร
เขาบอกว่าพี่แทนอะเก่งกว่าพี่โอ
เอาเลย
แทน
เนาะเอาเนาะก็เป็นกำลังใจพี่แทนแล้วกันนะสู้
ครับผม ไหนดูนะลองดูกันนะ
โยพูดสู้เหรอ
สู้
คิดอะไรอยู่เหรอ เล่าให้ฟังได้ไหม ว่าเธอน้อยอะไร ฉันไม่รู้เหมือนกัน
เลยที่ฉันไม่เหมือนใครๆก็ใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่ง
คือแบบว่า
ผิดโน้ตปะ
อะไรนะ
สู้นะน้องแทน
บอกเลยที่ฉันไม่เหมือนใคร
แทนสู้กันนะ
จริง
ใช่
ทุกคนเวลาคนอื่นอัดอะไอแทนจะชอบ
แล้วก็ต่อ
ก็ใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่งที่
กวน
ไปข้างหลังนะอย่า
ก็สู้ๆแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้
ก็ใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่งบอกเลยที่ฉันไม่เหมือนใครๆก็ใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่ง
ส่งกันนี้นิดนึง
แล้วทำไมจะต้องแข่งแล้วทำไมจะต้องแบ่ง
จำโน้ต จำโน้ตอย่าอย่าจำคำถ้าจำคำมันจะลงลงลงต่ำ
ทำไมต้องลองแกง
จำโน้ต
แล้วทำไมไม่กินข้าวแกง ทำไมต้องลองแกงแล้วทำไมไม่กินข้าวแกง เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมเธอต้องแข่ง แล้วทำไมเธอต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ เธอไม่เคยแพ้เขาหรือใคร ไม่ว่าใครจะเล่นใหญ่ ไม่ว่าใครจะคิดไง เหตุผลข้อเดียวสุดท้ายฉันชอบเธอ แล้วทำไมเธอต้องแข่ง แล้วทำไมเธอต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ
อืม groove อ่ะลง groove วาง groove นะครับ ลอง groove นะ
ได้ครับ
เอาอะไร
ฮัลโหลครับใจฉัน
เป็นคนเสียงบางไง ได้ได้พอดีเลย
มีมีหลบตรงไหนบ้างไหม
ก็เพราะฉันชอบ
ฮัลโหล
อ่าตอนร้องร้องท่อนไหน
ไม่ชอบเหมือนเมื่อกี้
เมื่อกี้เลยใช่ไหม
เธอใช่เธอไม่ใช่เธอ
อ่ะ
สู้ๆแล้วกันนะพวกร้องลายบนอะและแล้วก็ถึงที่สุดแล้วครับ
ก็พวกเราก็เต็มที่กับเพลงนี้มากๆก็คือเป็นเพลงที่สองแล้วเดินทางถึงซิงที่สองแล้วรู้สึกไงบ้างครับทุกคน
เอางี้เรียกว่าเราใช้ความสดใสของวันนี้ทั้งหมดไปกับเพลงนี้เลย
ใช่ตอนนี้เพลงโอเวอร์เป็นไงครับ เป็น mood ยังไง
สดใส
น่ารักสดใสก็ทุกคนก็คงได้ฟังแล้วอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังสนุกสนุกให้ทุกคนได้ดูครับ
แบบว่าชอบเธอ
อืมไหนหนึ่งท่อนที่ชอบสำหรับวันนี้ครับ
ชอบเธอ
อ่ะพี่โอพี่โอ
ต้องชอบท่อนฮุกแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ชอบไม่ชอบเธอแต่ให้ฉันชอบใคร
ชอบไม่ชอบเธอ
ชอบฮุกเหมือนกันเอาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสามารถติดตามพวกเรา NEVONE ทั้ง สี่ คนนะครับ ได้ที่ NEVONE Official ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็ติดตามได้ที่ BRIQ Official เหมือนกันครับ
อย่าลืมไปดูมิวสิกวิดีโอของพวกเรานะครับ ที่ rs Music Thailand และก็ BRIQ Official ครับ
ฝากฟังทุกสตรีมมิ่งด้วยครับทุกคน บ๊ายบาย
Yeah, you are my baby.